สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจัมโบ้ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องการลดค่าไฟนะครับ หรือว่าลดหน่วยค่าไฟฟ้านะครับ จากมติของครม.นะครับ ที่ประกาศลดค่าไฟฟ้าต่อหน่วยนะครับ เพื่อช่วยประชาชนนะครับ จากปกตินะครับ หน่วยละ 4.4 บาท ก็จะเหลือหน่วยละ 3.99 บาท ช่วยเป็นส่วนลดของเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม 2566 นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ แล้วถ้าบางท่านบางคนจ่ายไปแล้วจะทำยังไงนะครับ เราก็มาลองคุยกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้บิลค่าไฟฟ้าในเดือนกันยายนนี้นะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ รอทางการไฟฟ้าปรับลดบัญชีนะครับ แล้วก็ทางการไฟฟ้าจะแจ้งบิลมาเป็นบิลที่มีส่วนลดแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 2สำหรับเพื่อนๆที่ได้บิลค่าไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็รอก่อนนะรอให้ทางการไฟฟ้าไปปรับปรุงบัญชี เพื่อที่จะนำส่วนลดมาลดให้เรานะครับ ก็ตัวเลขในบิลหรือว่าตัวเลขในบิลค่าไฟฟ้า จะไม่ตรงกับยอดที่เราต้องจ่ายจริงนะครับ ก็คือมันจะลดลงนะครับ จากส่วนลดของค่าไฟฟ้านั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ทางออนไลน์ หรือว่าโทรไปสอบถามที่การไฟฟ้าได้เลยนะครับ ว่า บิลของเราเนี้ยได้ปรับปรุงบัญชีหรือยังนั่นเองนะครับ ก็คือมีส่วนลดหรือยังนั่นเอง นะครับผมส่วนกรณีที่ 3 เพื่อนๆบางคนได้บิลค่าไฟฟ้าแล้ว จ่ายค่าไฟเรียบร้อยแล้วจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ หรือไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าการไฟฟ้าก็จะเก็บส่วนที่เพื่อนๆจ่ายเกินนะครับ ไปเป็นส่วนลดในเดือนถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนลดในเดือนของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็คือไปรวมกันนั่นเองนะครับ จากส่วนลดนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็สบายใจได้เลย ก็คือเงินที่เราจ่ายเข้ามาจะไม่หายหรือว่าเสียไปไหนนั่นเองนะครับ ก็จะทบยอดไปในเดือนถัดไปเป็นส่วนลดนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผม สวัสดีครับ